สวัสดีครับ ตอนนี้ครับครึ่งเวลาหลังนะฮะ เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ก่อนที่ผมจะลงมานี่โดนไปแล้ว1ประตูนะฮะ อีก1นะฮะ อะไรอย่างเหรอ
ครับสกอร์พีครับ
สกอร์เป็นตัวไหน
เขานำอยู่แต่ฟังเขาได้สูงครับ
ฟังเขาได้0และ2ล้มได้ตัวไหน
แต่
8แหละ โอเค สกอร์ 8-0 นะฮะ ครึ่งหลังเริ่มมาเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่า จะยิงได้ไปอีกหนึ่ง แล้วเข้าไปอีกหนึ่งครับ เป็น สกอร์เท่าไหร่แล้วครับ 10-0 นะฮะเอาละครับ 10-0 โค้ชเก่งครับอย่าเอากลับบ้านไปเยอะมันหนักรถนะ
ถือว่าเป็นลูกฟุตบอลแล้วกันนะครับ
ผมไม่อยากแซวละเพราะว่าผมโดนแพ้ฟาวไปแล้ว <laughs> โดนจับแพ้ฟาวไปแล้วนะรุ่น10 ปีเราแล้วยอมมอบตัวนะฮะต้องเคารพกฎกติกานะฮะ ตอนนี้มาดูเกมกันต่อครึ่งหลังนะแม่
ลงซัปเปอร์สคูลนะครับเซนอนให้ปองคุณสองลงลูกนี้โอนหลบไปปองคุณให้ โลก ยังอยู่ที่โฟกัสครับโฟกัสก็หนุ่ม โฟกัสย้อนมาที่กนลินสองลงก็บอลเท้าสู่เท้านะครับเป็นบอลเคลื่อนที่มีต่อบอลไป กนลินให้โฟกัสตรงกลางล็อกเข้าซ้าย โอ้โหแนวเรื่องของฮีโร่พลิกลูกนี้ฮีโร่ยิงโอ้ยังไม่ผ่าน
โชว์เทคนิคนะครับ หมายเลข
มาช่วยนะ
99 นะฮะ ตอนนี้สกอร์มันขาดแล้วนะ 10-0
ขอบคุณนะครับโค้ชเก่ง STM Academy คุณไทยทีโค้ชนะครับหนองอินไซ FC
เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะผม
ว่ามิตรภาพต้องแข่งขันแบบนี้ครับเพื่อประสบการณ์ให้กับน้องๆ
มองว่าในการ จุดประกายของลีก จังหวัดพะเยานะฮะ
นอกจากนี้ก็มีชุดพิเศษนะครับรุ่น
จาก 3 ทีม
8 ปี
พันธมิตรนะฮะ
แล้วก็วัยรุ่นนะครับ
ถือว่าเป็นไตรภาคีครับโอ้โหได้อีกลูกหนึ่งนะแม่ โดนไปอีกหนึ่งนะเป็น 11-0 นะฮะ
เราแข่งขันนะครับ4เที่ยวด้วยกันนะครับสะสมคะแนนแชมป์วันนี้3คะแนนครับอันดับที่2 2คะแนน อันดับที่3 1คะแนนโอ้โหถือว่า ขอบคุณทางแพนด้ามีเดียหาเพื่อนเตะบอลพะเยานะครับ ค่าสมัครแค่ 1,000 บาทครับผมรายแมตช์ก็300 บาท รายแมตช์แข่งขันถือว่าเพื่อเยาวชนเลยครับรายการนี้
นี่ครับ จังหวะนี้ STM ทุ่มมาโดนโหม่งออกไปนะ
ก็เป็นการแข่งขันรายการอย่างเป็นทางการรายการแรกนะครับของหนองเล็งทรายก็ เป็นรายการที่เราจัดร่วมกันตอนที่น้องครับสองลมมาที่กรนรินทร์ บอลให้มาเอาครับจับมาโอ้โหผู้สาประตูนี่ฮะบอลสมัยใหม่เลยนะโอ้โหช่วงของฟุตบอลยูโร
เซตบอลแล้วครับตอนนี้สองลมสกอร์ขาดแล้วนะ เซตบอล
คุณพ่อคุณแม่ก็มาดูกันเลยนะครับว่าน้องๆเล่น
นี่ฝึกทักษะ ต้องอยู่ที่ว่า STM จะตีไข่แตกได้หรือเปล่านะ
จะมาสร้างประสบหรือเปล่า มีโฟกัส
ตอนนี้ต้องมาดูครับ
สองลม โฟกัสงัดมาโอ้โหตีย้อนมาที่อาร์เซนอล ผมก็ไม่สนแล้วสกอร์จะเท่าไหร่แต่เน้นเลยครับครอบครองบอล บอลคืนมาที่เซนอนให้โฟกัส
เด็กๆจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของ
จับให้ปองคุณ
Academy ที่มีมาตรฐานอย่างสองลมแบบนี้นะ
เซนอนโอ้โหบอลสามเหลี่ยมนี่ฮะทีมชาติไทยเลย
อย่างการ ที่พาหนองเลงทรายมา
ที่ออกไปทางขวา
เจอประสบการณ์แบบนี้นี่เด็กๆจะได้เห็นแล้วก็เข้าใจนะ
โต้
เวลาเราจะซ้อมฝึกซ้อม
โต้ที่มาซ้ายให้
หรือว่าออกคำสั่งให้กับ
ปองคุณยัดมาเซนอนโอ้โห
เด็กๆพัฒนาทักษะจะได้ยอมรับครับว่าถ้าไม่ฝึกนี่ออกมาข้างนอกนี่เราสู้เขาไม่ได้จริงๆนะ
ไหนส่งให้โอ้โหลูกนี้เอาครับ
นี่ฮะ
ATM ตัดบอลได้ มา STM ก็เป็นผู้เล่นส่วนใหญ่เลยนะครับทั้งทีมครับรุ่น 11 ปีครับผมโอ้โหวันนี้ เกี่ยวประสบการณ์แน่นอนครับผมสิ่งสำคัญเลย ที่โค้ชเก่งตั้งใจไว้ครับน้องๆครับประสบการณ์นี่ฮะเจอทีมที่ต่อบอลต้องไล่ยังไง เอาบอลคืนมายังไงสองลมโฟกัสให้มาไหนไปแล้วครับมาไหน ส่งมาให้ STM Academy โอ้โห2 คะแนน สมาร์ท
บูมไปคนเดียวไม่ได้หรอกบูมต้องฉีกเอาบอล
ถือว่า ATM Academy วิ่งทุกตัวเหมือนกันนะครับไม่ท้อไม่ถอยมาที่สองลมโฟกัส
นี่ฮะ
ให้เซนอน ให้ปกคุณ เซนอนเอาแล้วครับปกคุณตรงนี้ ATM ตัดบอลได้ ทางตำแหน่งของสมาร์ทส่งไปลูกนี้ ATM พุ่งไปทางซ้าย
ลุ้นให้ STM ตีไข่แตกได้สักลูกหนึ่งนะตอนนี้
โอ้โหไม่ผ่านบอลไป
เป็นยังเสียบอลเป็นยังเอามาเล่นไหมจูมงแบบต้องทอด ไล่ อันตัวพัฒนาได้ไหน ไล่พีดไล่พีดไล่ พีดไล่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 
โหสมาร์ท ATM โอ้โห สมาร์ทนี่เล่นทั้งรุ่น10 ปีแล้วรุ่น12เลยนะครับโอ้โหถือว่า น้องแข็งแกร่งมากขึ้นแน่ๆครับที่โฟกัสให้ป้าไหน ป้าไหนให้กอนนลิน
บัตเตอร์ตัวนี้
เกือบเหมือนกันนะครับแหม
ให้ฮีโร่ บนโอ้โหต่อบอลไปที่โฟกัสนะครับล็อกบอลมาที่ ป้าไหน กอนนลิน ให้โฟกัสโอ้โหลงมาล้วงบอลครับโฟกัสให้มาที่ซีนอนทางฝั่งซ้าย ซีนอนให้ฮีโร่โอ้โหรูปร่างสูงใหญ่เลยครับฮีโร่หน้าให้โฟกัส ซีนอนให้โฟกัสสองโล
เบสิกเยี่ยมมากนะครับสำหรับสองลมนะฮะ
โฟกัสไปที่กอนนลินครับ สองลงก็ต่อบอลเล่นนะครับทีเอ็มก็ไล่
นี่ฮะ โอ้ถือว่า
pressing เอานะฮะ
การต่อบอลการทำชิ่ง
บอล ยังอยู่ที่สองลม
สวยงามครับ
บ่เอาแล้ว
แต่ว่าพื้นที่ด้านหลังว่างนี่ฮะ
ทำไมลูก เห็นไหม
เข้าขวา
เปลี่ยนตัวครับบัตเตอร์มาบัตเตอร์มาแต้มเข้าไป แต้มที่ของบัตเตอร์นะเร็วๆตัวขึ้นลงขึ้นลงนี่นะมีไหมมา ชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงมา ไปมีไหมไหม
เปลี่ยนตัวครับ ถือว่า15 นาทีนี่แดดร้อนๆแบบนี้ถือว่า เด็กคนไหนยืนเต็มเวลาได้นี่ถือว่าฟิต พอสมควรเลยทีเดียว จังหวะนี้ไม่ทันครับ ไม่ให้เสียงกันนะฮะ กองหลังกับผู้รักษาประตูนะ คิดว่าทั้งสองทีมจากอำเภอแม่ใจเรานะทั้ง STM แล้วก็หนองเล็งทรายนะ โอ้โหจังหวะนี้พยายามนะแม่ ได้มาเห็นนะครับว่า ฟุตบอล นี่ครับระดับจังหวัด ต้องพัฒนาขึ้นอีก ระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับผม ตอนนี้สะสมไปแล้ว2 ลูกนะบนตะข่ายนะ
เย้ เร็ว
สันต้นม่วงเปลี่ยนตัวครับ
บีม
เรียบร้อยครับตีไข่แตกจนได้ครับน้องพีทครับโอ้โหเอาแล้วครับ เสียงปรบมือนะฮะ นี่ไข่แตกแล้วนะครับ น้องพีทนะครับ สามารถทำสำเร็จนะครับตีไข่แตกให้กับสันต้นม่วงจนได้นะ1-11นะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จครับในการ ตีไข่แตกจนได้นะ และนี่คือฟุตบอลรายการลีก เยาวชนระดับรากหญ้าจังหวัดพะเยานะฮะ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ 4 หลังจากเสร็จคู่นี้แล้วนะ
หลังจากจบคู่นี้นะครับเราพักประมาณ 30 นาที
ก็จะมีการพักเที่ยงนะ
นี่จะกลับมาแข่งขันในรุ่น 10 ปีต่อนะครับสองลมเจอกับหนองเล็งทราย
30 นาที
แต้มแบบพักโป๊ก
ก็ขออนุญาต ชี้แจงเรื่องของกฎกติกานะครับรุ่นอายุ 10 ปีพ.ศ.เกิด 2557 นะครับ เรานับพ.ศ.นะครับไม่ได้นับเดือน ส่วนรุ่น 12 ปีครับพ.ศ.เกิด 2555 นะครับผมเดือนเกิดก็ ไม่นับนับปีพ.ศ.นะครับ 55 56 57 ก็ได้นะครับถ้าเล่นได้นะครับผม ในรุ่น 10 ปีเมื่อกี้ก็ ทางผู้ฝึกสอนก็ตกลงกันเรียบร้อยนะครับผลการแข่งขันคู่ของ หนองเลงทราย FC กับ STM Academy นะครับใน
แต้ม
เรื่องของผู้เล่นเนาะอาจจะไม่รู้นะครับว่าเกิดพ.ศ.อะไร
ตีเลย บีบเลย สมาร์ทตรงกลางบีบเลย
ก็เกินไปนะครับก็ปรับเป็นเสมอที่1-1ไปนะครับผม ในคู่รุ่น10 ปีนะครับสองลมกับ หนองเลงทราย ต้องหาผู้ชนะอีกครั้งนะครับใครจะเป็นที่1ที่2ไปชิงชนะเลิศสะสมคะแนนต่อไป ที่ออมครับ สองลมก็ต่อบอลนะผม เบอร์ 1
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เสียงปรบมือครับผมโอ้โหให้กำลังใจน้องๆทั้งสองทีมเลยนะครับผมการแข่งขันวันนี้ฟุตบอลลีก
นะฮะ 11-1 ครับ สองลมเอาชนะ
เยาวชนระดับรากหญ้าครับผมก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับการฝึกซ้อมแล้วก็
STM Academy รุ่น 12 ปีนะ เดี๋ยวพัก 30 นาทีเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันกันใหม่นะผม
การพัฒนาประสบการณ์นะครับมากกว่าชัยชนะ